Estupendo corte. Le llega el balón. ¡Le pega! El luminoso marca 1-0. Trata de colarla entre líneas. Va el disparo.
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Andriy Shevchenko กองหน้าระดับ meta อีกหนึ่งตัวครับโดยเชฟเชนโก้ร่างนี้นะครับผมจะใช้เป็นแนวทางการอัพแบบนี้เลยนะครับทุกคนก่อนอื่นก่อนได้กดติดตามกดไลค์กดใจกดแชร์ไว้ไปรับชมคลิปคีเลียนเอ็มบัปเป้หน้าช่องได้นะครับสำหรับการรีวิวเอ็มบัปเป้ลงให้แล้วนะครับบูทที่ผมใส่นะครับจะเป็นบูทนี้นะครับบูท striker นะครับเรามาดูค่าพลังด้านในของเชฟเชนโก้กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยเชฟเชนโก้นะครับจะเป็นกองหน้าที่มีส่วนสูง 183 อายุ 27 นะครับร่างนี้นะ ถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับเล่นกับสโมสร AC มิลานนะครับมาใน playstyle Goal Poacher นะครับนะตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมี CF ไปเพิ่มตำแหน่งเล่น ADS ก็ได้แต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าเล่น CF อ่ะดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ค่าพลังด้านในสวยๆงามๆแบบนี้ครับเชฟเชนโก้จะเป็นกองหน้าที่มีการหาพื้นที่ดีครับมีความคล่องตัวด้วยนะจบสกอร์คมครับลูกโค้งได้นะครับ speed มี speed ต้นดีแล้วก็ตีนหนักนะครับจัมป์ดีนะครับรูปร่างลักษณะดีมีความแข็งแกร่ง balance เยอะนะครับก็ถือว่าเยอะนะสำหรับกองหน้า stamina 87 นะครับแล้วก็ใช้ 2 เท้า very high ก็คือยิงได้ 2 เท้านะครับ skill ที่ได้มามีสับขาหลอกครับ acceleration burst นะ skill พิเศษ heading ครับ long range curler ครับ running shot ครับ skill ยิงไกล long range shooting ครับจบสกอร์ท่ายากนะครับ first time shot phenomenal finishing แล้วก็ outside curler นะ skill ที่ใส่เพิ่มเติมสำหรับผมผมใส่เป็น double touch ครับ two passing ครับ one touch pass แย่งโหม่งแล้วก็ fighting spirit นะ เพื่อนๆคนอื่นอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะ fighting spirit ไปใส่พวก mark side turn หรือ skill ที่เพื่อนๆได้กดใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนก็แล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มเชฟเชนโก้กันก่อนเลยดีกว่าว่าจะโหดขนาดไหนจะตึงขนาดไหนตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นก็จะเป็นตำแหน่ง CF แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็เล่นเป็นโค้ชชาบี้ด้วยนะเดี๋ยวใครอยากจะรับชมโค้ชแผนโค้ชชาบี้เทคนิคโค้ชชาบี้อะไรยังไงเดี๋ยวทำคลิปแยกให้นะครับไปทุกคนไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิวครับ Andriy Shevchenko โคตรคมครับลูกนี้ดูยิงเลียดไปเสาสองครับกากาจ่ายมาเอ็มปัปเป้ครับเชฟเชนโกหาพื้นที่โล่งๆแล้วใส่สกอร์ go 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 ชิง 1-2 กับ messi ครับอันเดเชฟเชนอันเดเชฟแตะเข้ามาด้านในแหวกเข้ามาโดนชนนิดหน่อยแต่เบียดไม่ล้มแล้วอันเดโอ้โหหลอดม่วงไปเลยครับโอ้โห และลูกตั้งเตะบ้านครับโรเบโตคารูครับมองหาครับเชฟเชนโก้ครับตรงกลางครับกอดเข้ามาเชฟเชนโก้วิ่งมาปาดครับโอ้โหเปลี่ยนทิศทางของบอลเข้าประตูไปเลยเปปาเปบิสมาติดเซฟแต่เชฟเชนโก้อยู่ถูกที่ถูกเวลาครับโอ้โห การหาพื้นที่ดีครับมีจุดเด่น ไหลมาเชฟเชน double หลอกมาลิโอเฟอร์ดินานด์ถึงกับหลงเลยครับโอ้โหเชฟเชนโก้สู้จริงมาอีกแล้วครับมาที่เชฟเชนเชฟเชนเชฟเชนบวยกับ acceleration burst แล้วครับปั่นเลยโหลโอ้โห acceleration burst แล้วก็สุดเลยครับเชฟเชนโก้ go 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 แล้วมาที่กากาไขว้มาอันเดเชฟ double รอดม่วงเรียบร้อยครับโอ้โห สุดจริงครับไหลมาที่รีเอลเนลแม ไหลเรื่อยๆมาแล้วเชฟเชนโก้ปาดเข้ามาเสาแรกเลยครับโอ้ใครคิดก็ว่าเสาสองแต่พี่แกใส่เสาแรกเลยมาชิง 1-2 เชฟเชนโกหลุดมาเอ็มปาเป้ไหลมาอันเดเชฟล็อกเข้ามาด้านในอุยบอลลอดตูดมาแล้วยังใส่สกอร์ได้อีกครับโอ้โหเชฟเชน ไหลมาเชฟเชนตอกส้นมา messi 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 เห็นเชฟเชนโกลงโลงปาดเข้ามาตรงกลางแล้วเชฟชอบหนึ่งทีแล้วใส่ก่อยเข้าไปครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดดีกว่าครับสำหรับเชฟเชนโก เป็นยังไงบ้างครับกับเชฟเชนโก้ครับเล่นไป 40 แมตช์ซัดไป 49 ประตูกับอีก 28 แอสซิสต์นะเฉลี่ยก็คือมีส่วนร่วมทุกเกมนะครับใน 40 แมตช์ก็คืออย่างน้อยก็ยิง 1 ลูกหรือจ่าย 1 ลูกนะครับ ภาพรวมถือว่าดีเลยครับสำหรับกองหน้ารายนี้ การหาพื้นที่การวิ่งทำทางมีความเร็วมีความดื้อลูกกลางอากาศได้โอ้โหครบเครื่องเรื่องจบที่เชฟเชนโก้เลยครับไม่รู้ว่าลูมินิเก้ภาคนี้ถ้าเข้ามาจริงๆถ้าโคกักเผลอๆอาจจะสู้เชฟเชนโก้ไม่ได้นะครับต้องรอลุ้นครับตอนนี้ผมให้เก่งกว่าลุมล่างล่าสุดนะครับเดี๋ยวต้องรอดูลุมล่างใหม่ก่อนอันนี้เชฟเชนโก้ก็รีวิวในปัจจุบันในวันที่ 11 เดือนที่ 1 นะก็บอกเลยว่าโคตรโหดครับสำหรับกองหน้ารายนี้นะผมตัดเกรดให้อยู่ที่ประมาณ 9.5 เต็ม 10 เลยนะก็คือที่หักไปหน่อยๆก็รู้สึกว่าสกิลพิเศษของเจ้าตัวนะแม่งกักตรงที่มันเอา Acceleration Burst มาถ้าพี่โคแม่งเอาเป็น Momentum Dribbling หรือ Low Skimmer มาแทนทางด้าน Acceleration Burst เนี่ยผมว่ามันจะมีประโยชน์มากกว่านี้นะครับเพราะว่าสกิล Acceleration Burst พอมันอยู่ในตำแหน่งกองหน้ามันแทบไม่ได้กดใช้นะครับสำหรับสกิลพิเศษ ถ้าเป็น Momentum Dribbling หรือเป็น Actually ไอ้ Low Skimmer เนี่ยผมว่ามันยังมีประโยชน์ในการแบบยิงหลอดม่วงแบบ ลูกเลียดหรือแม่งใช้ให้กองหน้าอย่างเชฟเชนโก้คล่องตัวมากขึ้นนะครับแต่ภาพรวมคืออยู่ในเกณฑ์เก่งเลยนะครับสำหรับทางด้านเชฟเชนโก้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเชฟเชนโก้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดใจอย่าลืมกดแชร์ครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มาที่ด้านล่างกันได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยบ๊ายบายครับขอบคุณครับกดใจกันด้วยเด้อบ๊ายบายครับผม